ดีจริง ๆ งั้นเราไปด้วยกันเถอะ เสี่ยวเถา เจ้าจงไปเตรียมรถม้าอีกคัน พวกเราและพี่หลี่ซงเทียนจะไปด้วยกัน บ้าจริง ทำไมมันมีเรื่องบังเอิญเช่นนี้อีก เขาจะไปจวนเจ้าเมืองด้วยหรือนี่ เจ้าหลี่ซงเทียนต้องการใกล้ชิดกับคุณหนูของข้าอย่างแน่นอน เพราะคุณหนูเป็นศิษย์ที่โดดเด่นที่สุดของจักรพรรดิโอสถ ภารกิจของข้าคือไม่ให้ไอ้หมูโสโครกตัวนี้ใกล้ชิดคุณหนู และต้องปกป้องความบริสุทธิ์ของคุณหนูด้วยชีวิตของข้า
จวนเจ้าเมือง ท่านพ่อ คนที่มีชื่อเสียงในเมืองเฟิงเสวี่ยมาถึงแล้ว พวกเราจะจัดพิธีสืบทอดฐานะผู้สืบทอดเมื่อไหร่ เหยาเอ๋อ ลูกใจเย็นๆก่อน พวกเรากำลังรอแขกผู้มีเกียรติมาอยู่นะ การที่มีแขกผู้มีเกียรติเป็นพยานในพิธีสืบทอดฐานะของผู้สืบทอดของเจ้า มันค่อยสมบูรณ์แบบ หาไร้ที่ติ จะได้ไม่มีใครกล้ากล่าวหาเจ้าได้ ท่านพ่อ ครั้งนี้คงเป็นเพราะสมบัติลับที่ภูเขาซางชิงชาน จึงมีอัจฉริยะจากราชวงศ์จำนวนมาก แล้วจะมีใครที่เก่งกว่านี้มาอีกไหม แน่นอน เพราะว่าครั้งนี้เป็นศิษย์สายตรงของจักรพรรดิโอสถ เจ้าน่ะน่าจะรู้ว่าจักรพรรดิโอสถเป็นปรมาจารย์ในตำนาน เทียบได้กับราชวงศ์ทั้งสิบ ศิษย์ของจักรพรรดิโอสถผู้นี้เป็นนักปรุงยาที่มีพรสวรรค์มาก และอนาคตของนางไร้ขีดจำกัด ใช่แล้ว ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่า หลิวซือหยู อายุเพียงสิบหกปี การบ่มเพาะของนางอยู่ในระดับขั้นที่เก้าของนักปรุงยาธรรมดา เรียกว่าหาผู้ใดเปรียบได้ และจักรพรรดิโอสถก็ได้เลือกนางเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของจักรพรรดิโอสถองค์ต่อไป นักปรุงยาที่อยู่ในขั้นที่เก้าแค่อายุสิบหกปี ช่างเป็นอัจฉริยะที่หาตัวจับได้ยากในโลกนี้ ถ้าข้าหลี่หยางเหยาได้รับความสนใจจากนางแล้วก็ เรื่องนี้คงดังไปทั่วกว่าเรื่องที่หลินเฟยเอ๋อสนใจหลี่ซ่งเทียนเสียอีก แม้ว่าหลินเฟยเอ๋อเป็นผู้มีพรสวรรค์ แต่นางจะเอาอะไรไปเทียบกับหลิวซื่อหยูได้ เหยาเอ๋อ เพราะสมบัติลับครั้งนี้ คุณหนูหลิวเลยมาที่นี่ บางทีนี่อาจจะเป็นโอกาสของเจ้าก็ได้นะ แม้ว่าหลิวซื่อหยุนจะเป็นอัจฉริยะ แต่อย่างไรนางก็เป็นแค่เด็กอายุสิบหกปี ไม่รู้เรื่องภายนอก แถมจิตใจบริสุทธิ์อีก ใช่ว่าเจ้าจะไม่มีโอกาสเสียเมื่อไหร่ เมื่อพวกเราได้รับความสนใจจากหลิวซื่อหยู เมื่อนั้นแหละที่เมืองเฟิงเสวี่ยของพวกเราจะยิ่งใหญ่และเกรียงไกร ท่านพ่อวางใจได้ ข้าไม่ใช่ขยะอย่างหลี่ซ่งเทียน เห็นได้ชัดว่าเขาได้รับความสนใจจากหลินเฟยเอ๋อ สุดท้ายก็โดนหลอกและถูกแย่งชิงสายเลือดไป ข้ารู้ว่าตัวข้าต้องทำเช่นไรบ้าง เอาละหยุดพูดได้แล้ว รถม้าของคุณหนูหลิวมาแล้ว
คุณหนู เดินระวังหน่อยค่ะ
นี่มันนักปรุงยาระดับปฐพี เหยาเอ๋อ พวกเราประเมินพรสวรรค์ของคุณหนูหลิวต่ำเกินไป คิดไม่ถึงว่านางจะทะลวงผ่านเข้าสู่ระดับปฐพีแล้ว ข้าละไม่อยากจะเชื่อเลย ในโลกนี้จะมีหญิงสาวที่งดงามเช่นนี้ด้วยหรือ ข้าจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ไปอย่างแน่นอน ต่อให้ได้แค่รับรอยยิ้มของแม่นางหลิวซื่อหยู ข้าก็ต้องพยายามอย่างดีที่สุด ข้าเจ้าเมืองเฟิงเสวี่ย และหลี่หยางเหยาขอคารวะคุณหนูหลิว
ใต้เท้าหลี่ ไม่ต้องสุภาพก็ได้
หลี่ซ่งเทียน
ท่านเจ้าเมือง ท่านรู้จักพี่ซ่งเทียนด้วยรึ
พี่ซ่งเทียนอย่างนั้นหรือ คุณหนูหลิวมากับหลี่ซ่งเทียนได้ยังไง เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมเจ้าขยะนี่ถึงรู้จักหลิวซื่อหยู แล้วยังขึ้นรถม้ามาด้วยกันอีก
พี่หลี่บังเอิญมาที่จวนเจ้าเมือง ข้าจึงพาเขามาที่นี่ด้วย
ดังนั้นคุณหนูหลิวเพิ่งจะรู้จักหลี่ซ่งเทียนในระหว่างทางมาที่นี่สินะ แสดงว่าเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานใช่ไหม
ใช่แล้ว เพิ่งรู้จักกันไม่นาน มีเรื่องอันใดหรือเปล่า
คุณหนูหลิว อย่าไปถูกเจ้าขยะนี่หลอกนะ มันเป็นแค่ขยะนอกรีตที่ถูกไล่ออกจากจวนเจ้าเมืองแห่งนี้ บัดซบ ทำไมหลี่ซ่งเทียนมันถึงโชคดีขนาดนี้ จึงได้บังเอิญรู้จักกับคุณหนูหลิว มันไม่สมควรที่จะรู้จักหลิวซื่อหยูด้วยซ้ำ หลี่ซ่งเทียน เจ้าหนีจากความผิดที่ถูกขังในคุกสวรรค์ได้ และข้าก็ไม่ตามตัวเจ้ากลับมา แต่เจ้ากล้ามาที่นี่ เจ้ารู้หรือไม่ว่าวันนี้มันเป็นวันอะไร
พวกท่านรู้จักกันด้วยเหรอ
แน่นอนข้าต้องรู้เหตุผลนั้นดี เพราะงั้นข้าถึงต้องมาที่นี่ยังไง น้องซื่อหยู เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของข้า เดี๋ยวข้าจัดการเรื่องนี้เอง หลี่ซ่งเทียน ข้ารู้ว่าเจ้าไม่พอใจที่ถูกยึดฐานะผู้สืบทอดคืน แต่บัดนี้เจ้ามันก็แค่ลูกนอกคอกที่จวนเจ้าเมืองแห่งนี้ทอดทิ้งไปแล้ว ต่อให้เจ้าคัดค้านไป มันก็ไร้ประโยชน์ ตระกูลหลี่ของพวกข้าไม่ต้องการขยะไร้ประโยชน์เช่นเจ้า ที่ชอบก่อปัญหาจนไม่ต่างอะไรจากคนพิการอย่างนี้ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดไปสิ <laughs> ตระกูลหลี่สำหรับข้าก็ไม่ต่างอะไรจากคอกหมูหรือคอกสุนัข แล้วทำไมข้าต้องไปคัดค้านเรื่องนี้ด้วยล่ะ แล้วการที่เจ้าหลอกคุณหนูหลิวมาด้วย คิดจะทำอะไรกับจวนเจ้าเมืองล่ะ เจ้าไม่ต้องกลัวว่าข้าจะแย่งตำแหน่งผู้สืบทอดคืนหรอก และที่สำคัญ พวกเจ้าต้องการตัดความสัมพันธ์กับข้าใช่หรือไม่ ในเมื่อพวกเจ้าตัดทั้งที งั้นข้าต้องการตัดมันให้เป็นเรื่องเป็นราวก็แล้วกัน นี่มัน หนังสือสัตย์คำสาบานแห่งสวรรค์ มันคือหนังสือคำสัตย์สาบานแห่งสวรรค์จริงๆ เมื่อสาบานต่อหน้าหนังสือเล่มนี้ จะเกิดคำสัตย์สาบานต่อสวรรค์ และไม่อาจกลับคำพูดได้อีก หลี่ซ่งเทียนทำเช่นนี้ ไม่ต่างอะไรกับการตบหน้าจวนเจ้าเมืองเลยนะ นับตั้งแต่บัดนี้ไป ข้าหลี่ซ่งเทียน ขอตัดขาดความสัมพันธ์ทั้งหมดกับทุกคนที่อยู่ในจวนเจ้าเมืองแห่งนี้ณบัดนี้ ความแค้นตั้งแต่ตอนนั้นจะได้สะสางกันเสียที โดยไม่ต้องเกรงใจกันอีกต่อไป และด้วยคำพูดเหล่านี้ เหล่าทวยเทพคงเป็นพยานได้
คำสาบานนั้นได้ยอมรับจากสวรรค์แล้ว ข้าไม่คิดเลยว่าพี่ซ่งเทียนจะมีความเป็นมาซับซ้อนแบบนี้ แต่การกระทำของเขาต่างพากันทำให้คนอื่นตกใจ
เจ้ากล้าดียังไง ถึงได้ตัดความสัมพันธ์กับจวนเจ้าเมือง เจ้ามีสิทธิ์อะไรถึงทำแบบนี้ เจ้าคงไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกแล้วสินะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเจ้าต้องการอย่างนั้นหรือ เพียงแค่ข้าเป็นคนพูดมันออกมาก่อนเท่านั้นเอง หลี่หยวนเจิ้น ข้าแนะนำให้เจ้าเป็นคนที่มีมโนธรรมอยู่สักหน่อย มิฉะนั้นตระกูลหลี่ของเจ้าในไม่ช้าก็เร็วต้องตายหมดเพราะเจ้าคนเดียว เดี๋ยวข้าจะสอนบทเรียนเล็กๆน้อยๆเพื่อระลึกความหลังให้เจ้าเอง พวกเจ้าไปจับตัวมันมาให้ข้าซะ ท่านพ่อ เดี๋ยววันนี้ข้าจะทำความสะอาดประตูจวนเจ้าเมืองให้เอง กล้าเข้ามาในจวนเจ้าเมืองเพื่อดูข้าหักฟันของเจ้าสินะ ไปตายซะ